Kikduu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน
พวกเราชาวท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์สู้เพื่อเงินล้านอีกครั้ง เฮ้
ชาวอุดรธานีของเราสู้เพื่อเงินล้าน สู้สู้เย้
อ้าวมาสะสมคะแนนกันนะ
กลับมาแล้ว เป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายก่อนจะได้คู่ชิงนะครับในสัปดาห์หน้าครับ
ใช่ ก็คู่นี้ก็คะแนนต่างอยู่เพียงแค่สิบคะแนน
สิบคะแนน
นานครสวรรค์นำอยู่เอาเราไปดูแผ่นป้ายกันก่อนนะครับพัดลมมิร่าอาร์ตยาจุดกันยูนะครับสโนว์เกิร์ลทวาเลนเซรั่มแล้วก็เลฟลอนนะฮะ
อ่า
เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตไฮเตอร์ออกซี่มาม่าและวุฒิศักดิ์คลินิกครับ
เป๊ปซี่ครับ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater เซเว่น อีเลฟเว่น ถ่านไฟฉายพานาโซนิก บีควิก แว่นท็อปเจริญ โรซ่าพร้อม และ เค เอฟ ซี
Battle คู่ที่หนึ่งทีมนครสวรรค์เลือกป้ายอาร์ตเจออเฟยทีมอุดรธานีเลือกป้ายเซเว่นอีเลฟเว่นเจอปูเป้ในเพลงสกัดดาวยั่ว
ชอบมากการแข่งขันภายใต้ความกดดัน
อ่า
จะทำให้เขาได้รีดความสามารถที่ซ่อนอยู่ออกมาได้
เฮ้ยเราชนะบ่อยๆนะบอกเขาบอกเขาชนะบ่อยบอกเขา
ชนะเกิด
ชนะบ่อย
บอกเขาไป
ชนะบ่อย
บอกเขาไป แพ้บ่อยแพ้บ่อย อ่ะสกัดดาวยั่วเชิญครับ
พร้อมนะ
เตือนมาเตือนให้ทราบกันหน่อย มาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อย ก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคนจงจะเอาสร้อยเล่นดึงจากคอทั้งที่ให้อยู่เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับพอรุ่งปับชีเริ่มมาอ่อยถอดสะพานกันหน้าละห้อยแต่ในใจจงจะมาสอยเอาแฟนฉันไปใช้สร้อยที่บ้านงั้นต้องระวังงั้นต้องระวังเตรียมตัวระวังตัวเช็คตั้งได้ใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจากการผู้ขอสภาในการตัดไฟ เจอเธอยั่วต้องรีบสกัดที่มันชะงัดที่ชีสถานถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้ากลับไปเจอดาวยั่วต้องรีบขจัดให้มันชะงัดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าก็เสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ ถ้าไม่อยากจะเสียของรักต้องรีบผ่อนเบาไม่ให้มันหนักระแวดระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลักก่อนแฟนจะหายก็ต้องล้อมรั้วและไม่ต้องกลัวว่าออกจะหักพวกดาวโยโย่แฟนชาวบ้านอย่าปล่อยผ่านต้องจัดให้หน้าเจอดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัด ถ้ายังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้ากลับไปจะดาวยั่วต้องรีบสกัดให้มันชะงัดเงาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าก็เสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ
อะไรอ่ะ
นึกว่าล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นึกว่าล้ม
ผมยืนยันว่าไม่ใช่การโพสต์ล้มมันล้ม มันจะลงแค่นี้มันจะลงแค่นี้ลง
โพสโพสใช่ป่ะ
โพสโพสโพสเขาเตรียมไว้ต้องบอกว่าน้องสองคนนี้มีการพัฒนาอย่างสูง
พยายามอย่างเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วอ่ะเดี๋ยวดูกรรมการก่อนแล้วกันห้าคะแนนก็สำคัญนะฮะกรรมการครับพอใจฝั่งไหนครับนครสวรรค์หรืออุดรธานี ห้าคะแนนครับข้อนี้แต่บอกว่าสำหรับคู่นี้ห้าคะแนนก็มีความหมายนะฮะ ยกครับ อุดร อุดรนะ
เฮ้ย
ไม่ต้องเสียใจปูเป้ไม่ต้องเสียใจปูเป้ก็ทำเต็มที่แล้วแต่เฮ้ยเอาเฟย
ลืมมามาแปลกมากเลย
มาแปลกเลยวันนี้เอาเฟยไม่เคยชนะใครมาก่อนเลย
โอ้โหวันนี้เลือกยากมากเพราะอาเฟยพัฒนาการดีมากๆแต่ว่าถ้าปูเป้บทโมจิอย่างเงี้ยก็ยังแบบโอตาตุกใจเลยให้คะแนนเออ
ก็ยังชอบอยู่
ดาวยั่ววันนี้ดูยั่วครับ
อ๋อ
ไฟยั่ว มีท่าจบ
มีท่าจบชอบท่าจบชอบลูกจบชอบลูกจบ
ด้วย
ปูเป้เนี่ยต้องเป็นลุคแบบว่าน่ารักปูเป้เป็นคนน่ารักสดใสนะลูกหนูต้องเข้าใจนะแต่อาเฟยเนี่ยเขาแบบได้ยั่วยวนเซ็กซี่น่าค้นหาและอาเฟยเป็นตัวอย่างที่ดีนะน้องเป็นคนที่ใช้วิกฤตให้มันเป็นโอกาส เมื่อกี้มันล้ม
โพส
มันล้มฉันเห็นอยู่มันเซล้ม
อาเฟยเขาเตรียมตัวมาดีแล้วตอนที่โพสตอนท้ายเนี่ยชอบมากล้มได้ทุเรศดีมาก
อาเฟยมีพัฒนาการออกไปศรีนครินทร์แล้ว
รถติดรถติดรถไปช่วงนี้
เดี๋ยวเขาออกบางนาแล้ว
โอ้จดจดจดนี่มีมีมี
โอเคห้าคะแนนแรกนี้เป็นของอุดรธานีครับ หนุ่มๆมาบ้างนะ
จะยืนระยะต่อหรือจะไล่เข้าไปอีก
ข้อนี้สิบคะแนนครับคุณดูครับข้อนี้สิบคะแนน
สิบ ดูเดือดทุกคู่ตอนนี้
โอ้โหแล้วเด็กแว้นทั้งคู่บาสแล้วถ้ามีรถบัมนะมึงได้ สอง ห้านานนานนาน
นานเดียวกันเลย
พอพอพอเอามาดูเพลงก่อนดูเพลงก่อนนะฮะ อะไรก็เหมียว
นี่ของศิลปิน เจ จี เอ็ม เราอีกแล้ว
เจ จี เอ็ม อีกแล้ว
น้องเหมียวน้องเหมียวน้องเหมียว
น้องเหมียว
ชายเมืองสิงห์
ที่มีหนวด
ครับ
เฮ้ยฟิวมาหาพี่แป๊บนึงฟิวฟิว
ไม่ใช่ต่อยมวย
โอเคพร้อมนะอะไรก็เหมียวครับดนตรี
ทุกที เธอก็มา พอให้ดี ลาลา เธอก็ไป
ตีหนึ่งตีสองโทรมาฟ้องประจำบางทีตีสามยังปลุกฉันมาลา บอกว่าเขาทำไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่พอเขางอทุกทีก็ละลาย
อะไรก็เมียวเมียวเมียวทุกที แต่พอ in love เธอก็หายทั้งปี ปล่อยให้ฉันนั่งเหงาทุกที ได้เป็นแค่ตัวสำรอง
เมื่อไรจะได้เมียวเมียวเมียว ได้แต่ชะเง้อรอเธอช่วยเห็นใจบ้างสิได้แต่ถอนหายใจอย่างเงี้ยบางทีเมียวก็เซ็ง
อะไรก็เมียวเมียวเมียวทุกที แต่พอ in love เธอก็หายทั้งปี ปล่อยให้ฉันนั่งเหงาทุกทีได้เป็นแค่ตัวสำรอง
เมื่อไรจะได้เมียวเมียวเมียวสักที ได้แต่ชะเง้อรอเธอช่วยเห็นใจบ้างสิได้แต่ถอนหายใจอย่างเงี้ยบางทีเมียวก็เซ็ง
ถอนหายใจทุกที อย่างเงี้ยเซ็ง
นี่มันศิลปินคู่นี่หว่า
ศิลปินคู่ ชื่ออัลบั้มน่ารักแปลกๆน่ารักแปลกๆดูนะฮะว่ากรรมการจะพอใจอุดรธานีหรือนครสวรรค์ครับ พร้อม ยกครับ ขนลุกอยู่นี่ขนลุกอยู่ แต่ฟังผมก็ทำเต็มที่นะ
นี่เขาเต็มที่
มันเป็นงานแบ๊วไงครับ
มันเป็นงานแบ๊ว
เพลงนี้เหมาะกับผมผมเป็นคนตอแหลนะครับ
เป็นคนน่ารักตัวเล็ก
มันเป็นงานแบ๊วอย่างที่ฟิวบอกจริงๆนะเพราะว่าฟิวจะบ้านบ้านแว้นๆหน่อยใช่ไหมพอเหมียวเหมียวและจังหวะที่เขตเหมียวเหมียวเงี้ยอยากรีดนมแมวพูดเลยโดนใจมาก
ก็เมื่อกี้ท่องคาถาผิดค่ะมันเป็นแมวใช่ไหมคะก็ท่องคาถาหมาไป
น้องเขตน่ารักนะเขาแบลเขาพลิ้วอะไรเงี้ยฟิลเสียดายน่าจะใส่บ้านๆเข้าไปหน่อยไงแต่ก็เท่ไปอีกสไตล์หนึ่งของเรา
อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
ภาษามวยเรียกว่าฟิลเจอมวยดักทางไปไม่เป็นเพลงไม่เข้าไม่เข้าขาอะไรเงี้ยเขตก็เออรู้สึกว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆน่ารัก
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ใช่
ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้อุดรธานีนะครับนำอยู่สิบห้าคะแนน
ตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ออกนครสวรรค์ก็ได้ออกอุดรก็ได้แล้วแต่ท่านจะไปไหนถ้าขึ้นเหนือก็ต้องไปทางนครสวรรค์ถ้าไปทางอีสานก็ขึ้นอุดรไปนะฮะ
คิดได้ไง
ใครจะไปเจอบุรีรัมย์ ช่วงหน้ารู้ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่
จ้องมองกันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ดูสิแค่ผู้หญิงเป็นสองคนที่สองขั้วเลยอ่ะ
เอามา เอามาเอามา จะออกมาเป็นยังไง อย่าโทษถอยนะคะดิฉันก็เป็นคนหนึ่งชีวิตจะเจออะไรมาก็ตาม
เดี๋ยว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 ได้รถเข็นเลย
แจกกันอีกแล้วนะครับกับโอโม่ให้โชครวยทองทุกสัปดาห์แจกทองคำมูลค่า ห้าพัน บาท สอง รางวัลเดือนถัดไปจำนวนรางวัลจะเพิ่มขึ้นทุกเดือนและทุกสิ้นเดือนนะครับแจกมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันและสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนแจกรางวัลใหญ่ครับเป็นรถกระบะหนึ่งคันรวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้นกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทและวันนี้นะครับเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเราแจกรถมอเตอร์ไซค์ Honda Spacy หนึ่งคันใครจะเป็นผู้โชคดีเรามาติดตามกันเลยครับ คุณประภัยชาญจันทร์จากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กติกานะครับเพียงคุณเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์นะครับลงบนชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์โอโม่แล้วก็ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งปนสคลองจันทร์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์หมดเขตรับชิ้นส่วนวันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับอีกไม่ถึงสามเดือนนะครับคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีส่งกันเข้ามานะครับ
Kikduu สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน